บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเหย้า เสียเลือด เสียเนื้อ มิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโหลนภายหน้า จะได้มีพสุธาอาศัย
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนโหลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อยากทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนโหลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อยากทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว
ครับก็นะครับ กลุ่มอสมนะครับผู้รักชาติรักแผ่นดินนะครับ ขอเชิญนะครับทั้งผู้ที่จะกล่าวและก็ตัวแทนนะครับธงชาติ
ชูสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ วันนี้นะครับก็พวกเรานะครับ คนท่าเจตนารมณ์นะครับที่จะปกป้องสถาบันอันเป็นที่รักของพวกเรานะครับขอพี่น้องมารวมกันเลยนะครับพี่น้องครับ
เราคนไทยใช่ไหม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสลาติวัสลา อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์ ไหนพี่น้องมุสลิมยกมือหน่อย พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ผมเรียนกับพี่น้องด้วยความเคารพครับว่า ในเรื่องของสถาบันนั้น ไม่ว่าเฉพาะพี่น้องมุสลิมเท่านั้นที่รับไม่ได้
นะครับก็ด้วยความเคารพนะครับพ่อแม่พี่น้อง ที่มีหัวใจอันดวงเดียวกันนั่นก็คือเรื่องของการรักการเทิดทูนสถาบันนะครับส่วนของการศึกษานะครับท่านก็ได้มอบโรงเรียนนะครับนั่นคือโรงเรียนเก่าเฉดอบ้านเกาะเตย นะครับถึงอยู่ในความอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเทพ นะครับแล้วก็ยังมีวัด มีอะไรอีก
ของพวกเรา นะครับออกจากหัวใจ ที่ไม่ต้องมีใครมาบังคับไม่ต้องมีใครมาชักไม่
การเลยนะครับวันนี้ เราจะไม่มีเรื่องการเมืองมาเกี่ยวข้องอย่างชัดเจนนะครับที่เราออกมาวันนี้เพื่อมาแสดงจุดยืนว่าเราจะ มีพระเจ้าแผ่นดินนะครับหรือราชินีของเรานะครับ
ก็วันนี้เห็นเรามีความสุขเป็นที่เป็นอย่างมากนะครับที่เห็นทุกท่านนั้นได้หล่อหลอมดวงใจ เป็นหนึ่งเดียวกัน
สถาบันอันเป็นที่รักยิ่งครับถ้ามีคนชมพวกเราอยู่เยอะมากอำเภอท่าชนะเป็นอีกอำเภอหนึ่งที่มีการแสดงออกถึงความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และปกป้องสถาบันจนทำให้ทั่วประเทศได้เห็นว่าคนท่าชนะนี่แน่จริงๆท่านกำนันครับแน่จริงๆ
สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ การที่ท่านรักพระองค์รัชกาลที่เก้าแล้วก็รักราชวงศ์จักรีทั้งหมดนั้นเพราะเหตุใดวันนี้ซันนี่มีคำตอบให้นะคะซันนี่เกิดที่จังหวัดนราธิวาสท่านทราบไหมคะว่าจังหวัดนราธิวาสมีอะไรที่นั่นทำไมประชาชนหรือว่าราษฎรของรัชกาลที่เก้าถึงผูกพันกับพระองค์ท่านพูดและขนลุกย้อนกลับไปเมื่อสมัยปี สองพันห้าร้อยสิบหก นานมากเลยนะคะ สองพันห้าร้อยสิบหก เกิดอะไรขึ้นที่จังหวัดนราธิวาส ไปอีกนิดเดียวเราเสียดินแดนแล้วเราจะไปเป็นชาวมาเลเซียแล้วนะคะไม่งั้นนะคะประเทศไทยเราซันนี่จะไม่ได้ยืนอยู่ที่นี่แน่นอนเพราะเราจะเสียดินแดนแน่นอนนะคะซึ่งเราเสียไปแล้วเหลือแต่นราธิวาสไปอีกนิดเดียว ตกทะเลแล้วข้ามไปที่มาเลเซียเลย พระองค์ท่านกลับมาแสดงอะไรรู้ไหมคะท่านที่รักทุกท่าน พระองค์ท่านมาสร้างตำหนักราชทักษิณราชนิเวศ พระองค์ท่านรักราษฎรของพระองค์ท่านเป็นอย่างยิ่ง ตำหนักทักษิณราชนิเวศ เกิดอะไรขึ้นกับความผูกพันของพี่น้องชาวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มันเกิดเหตุอะไรหลังจากนั้นเป็นต้นมาระยะเวลาเกือบยี่สิบปีแล้ว ซันนี่อยู่ตั้งแต่เล็กๆเห็นพระองค์ท่านด้วยความใกล้ชิดมาก เมื่อตอนเป็นเด็กเราไม่คิดเลยนะคะว่าการที่เราไปร่วมรับเสด็จทุกๆครั้ง
แต่ก่อนที่จะรู้สถาบันพระมหากษัตริย์ ผมจะมานำเรียนเป็นพ่อสังเกตจากเถือกเขาอันไตลุ่มน้ำแย่งซีเกียงในประเทศจีน ซึ่งคนไทยได้เป็นกลุ่มเดินทางลงทางใต้ นะครับแยกไปทางซ้ายคือประเทศลาว นะครับทางขวาคือเมืองไทยของเราในปัจจุบัน พี่น้องครับ พ่อขุนบางกลางเท้าหรือพ่อขุนศรีอินทราทิต ได้รวบรวมกำลังพลมาตั้ง อาณาจักรเรียกว่าอาณาจักรสุโขทัย เป็นต้นกำเนิดนะครับ ซึ่งเริ่มเป็นปฐมกษัตริย์ พระองค์แรกในประเทศไทยเมื่อเจ็ดร้อยว่าปีที่แล้ว นะครับ หลังจากนั้นก็แยกย้ายกัน นะครับแต่ก่อนที่จะรู้สถาบันพระมหากษัตริย์ ผมจะมานำเรียนเป็นพ่อสังเกตจากเถือกเขาอันไตลุ่มน้ำแย่งซีเกียงในประเทศจีน ซึ่งคนไทยได้เป็นกลุ่มเดินทางลงทางใต้ นะครับแยกไปทางซ้ายคือประเทศลาว นะครับทางขวาคือเมืองไทยของเราในปัจจุบัน พี่น้องครับ พ่อขุนบางกลางเท้าหรือพ่อขุนศรีอินทราทิต ได้รวบรวมกำลังพลมาตั้ง อาณาจักรเรียกว่าอาณาจักรสุโขทัย เป็นต้นกำเนิดนะครับ ซึ่งเริ่มเป็นปฐมกษัตริย์ พระองค์แรกในประเทศไทยเมื่อเจ็ดร้อยว่าปีที่แล้ว นะครับ หลังจากนั้นก็แยกย้ายกัน
ท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะไม่ยอมให้มันผู้กระทำการ ที่เป็นการจาบจ้วงดูหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์หรือกระทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติยศ แห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ในพื้นที่ อำเภอท่าชนะ โดยเด็ดขาดถึงแม้ว่าจะถูกกล่าวหาว่าเป็นการกระทำที่รุนแรงก็ตาม นี่คือคำแถลงการ ของเจตนารมณ์พระสงฆ์นิกรชาวอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
สถาบันและข้อเรียกร้อง เรียนผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นสถาบันหลักของชาติ เป็นที่ยึดมั่นจิตใจของประชาชนชาวไทย เป็นองค์ประกอบสำคัญ ของการปกครองในระบบประชาธิปไตย ตามประเพณีการปกครองของไทย จึงเป็นหน้าที่สำคัญของประชาชนคนไทย ในการจะเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้ด้วยความ ภักดีและปกป้องรักษาพระบรมเดชานุภาพ พวกเราชาวอำเภอท่าชนะ จึงขอให้ทางภาครัฐและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้ใช้มาตรการทางกฎหมายดำเนินการกับผู้คะนองปากหรือประสงค์ร้าย มุ่งสั่นคลอนสถาบันหลักของชาติ โดยคำนึงถึงความรู้สึก ความผูกพันความภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และชาวอำเภอท่าชนะจะขอปกป้องรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยเลือดด้วยเนื้อด้วยชีวิตให้คงอยู่ควบคู่กับแผ่นดินไทยตลอดไป โดยมีข้อเรียกร้องดังนี้ ข้อที่หนึ่งให้ดำเนินการ รับ กับแกนนำคณะประชาชนที่จาบจ้วงสถาบันหรือแชร์ข้อความหรือการใดๆที่แสดงถึงการสนับสนุนที่ดูหมิ่นจาบจ้วงสถาบัน ทางสื่อออนไลน์ในทุกๆช่องทางให้ถึงที่สุด หรือหากเป็นข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐให้ดำเนินการทางวินัยอย่างเด็ดขาดด้วย ข้อที่สอง ให้ดำเนินการเฝ้าระวังเพื่อไม่ให้เกิดการชุมนุมที่มีพฤติกรรมดูหมิ่นจาบจ้วงสถาบันในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ประสบนิกรชาวอำเภอท่าชนะ จะไม่ยอมให้มีการกระทำใดๆที่เป็นการจาบจ้วงดูหมิ่นสถาบัน ในพื้นที่อำเภอท่าชนะ เพื่อให้ทรงไว้และทำลงไว้ซึ่งสถาบัน พระมหากษัตริย์เคียงคู่ประเทศไทย เป็นมิ่งขวัญแห่งพระสงฆ์นิกรชาวไทยตราบกาลนาน ด้วยความนับถืออย่างยิ่งคนรักสถาบันอำเภอท่าชนะขอเชิญตัวแทนยื่นหนังสือกับท่านนายอำเภอครับ เชิญครับยื่นหนังสือสื่อสื่อจับภาพนะครับ ภาพนี้จะกระจายไปทั่วของพวกเราเราจะถวายชีวิตเพื่อปกป้องสถาบันครับเดี๋ยวหลังจากนี้พบกับท่าน
ครับพี่น้อง อำเภอท่าชนะทุกท่านครับ ตอนแรกคิดว่าจะขอบคุณและจะขอบคุณแทนใคร นะครับ ก็ขอบคุณแทน พี่น้อง ประชาชน ชาวไทยทุกคนนะครับที่พี่น้องอำเภอท่าชนะ มิได้นิ่งดูดาย ในเรื่องนี้นะครับ ในเรื่อง ของการช่วยกันปกป้องคนดีเนี่ย จริงๆเป็นการพื้นฐานแม้แต่ว่า เพื่อนฝูงมิตรสหาย ญาติพี่น้องหรือใครก็ตาม ที่เป็นคนดีและถูกจับจ้วงดูหมิ่นถูกกล่าวร้ายเนี่ย มิตรที่ดีต้องออกมาปกป้อง จะทนฟังเขาว่ากล่าวร้ายต่อ คนดีไม่ได้ ทีนี้ครั้งนี้เนี่ยเป็นเรื่องของผู้มีพระคุณ ผู้มี พระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง ครับเป็นเจ้าเหนือหัว เป็นเจ้าแผ่นดินนะครับเจ้าของแผ่นดินนี้ ถูก ใส่ร้ายถูกกล่าวร้ายถูกจับจ้วง ดูหมิ่น ทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติ ครับแม้แต่ เกือบจะถึง ความไม่ปลอดภัย อันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สมควรและอย่างยิ่งที่พวกเราพระสงฆ์นิกร ผู้อยู่ใต้ร่มพระบารมีเป็นผู้อยู่บนผืนแผ่นดินไทย ที่จะต้องไม่นิ่งดูดาย
ท้องถิ่นแหลมทองเหมือนท้องของแม่ เกิดถิ่นเดียวกันแท้เหมือนแม่เดียวกันใช่ไหม ยามฉันมองต คุณ อบอุ่นดวงใจ เห็นสายเลือดไทยในสายตาบอกสายสัมพันธ์
รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณี ไม่มีกีดกัน เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
ทะเลแสนงามในน้ำมีปลา พืชพันธุ์ดื่นดาตาไรนารวงทองสวัย